ที่มีโอกาสได้มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์แม่ค่ะอะไรที่ทำให้น้องสนแบบ มีความเชื่อมั่นแล้วก็ศรัทธาในตัวของอาจารย์ดร.ธิติรัตน์ค่ะ
สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือความรักนะครับ นะฮะ สิ่งแรกเลยครับที่เข้าบ้านไปเจออาจารย์แม่ครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกถึงความรักความเมตตานะครับอาจารย์คือด้วยสายตาที่เขามองเราผมอาจจะไม่ได้มี sixth sense หรืออะไรนะแต่ผมสัมผัสได้ถึงแบบพลังงานที่ดีมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าแบบ <laughs> เชิญครับเชิญครับ คือรู้สึกว่าแบบเหมือนอาจารย์แม่ เป็นทั้งครูเป็นคนแนะนำผม บางทีผมหลงทางผมรู้สึกว่าผม ไม่รู้ว่ามืดแปดด้านเนี้ยคืออาจารย์แม่ สามารถทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดที่ผมรู้สึกว่าผมกำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ทำให้ผมกลับมองอีกฝั่งหนึ่งได้ว่าแบบเฮ้ยมันก็มีข้อดีของมันนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถือเลยค่ะน้องสนนี่คือเป็นเหตุผลที่หลายๆคนที่นี้มาที่นี่จริงๆนะคะเพราะว่าทุกคนรักในความเมตตาของอาจารย์แม่ที่สัมผัสได้ครั้งแรกที่พี่เจออาจารย์แม่ก็คือเป็นเด็กแบบ ไม่มีอะไรเลยน้องสนพี่โตมาจากสลัม
อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ ไม่เคยเชื่อเรื่องหมอดูคือกลัวหมอดูทักอันนี้คือสิ่งที่เปิ้ลแบบจนวันหนึ่งที่แบบเราเหมือนมีปัญหาชีวิตแล้วเราหาทางออกของชีวิตแล้วก็ได้มาเจออาจารย์แม่สิ่งแรกที่ได้รับคือความเมตตา สิ่งแรกที่เห็นจากสายตาอาจารย์แม่คืออยากช่วยเด็กคนนี้ให้ดีขึ้นโดยที่แม่ไม่ได้คาดหวังว่า
ครับ
พี่จะต้องบูชาคุณเท่าไหร่หรืออะไรแล้วสิ่งที่แม่สร้างค่อยๆสร้างมาก็คือ ให้พี่ดีขึ้นแล้วก็สิ่งที่พี่ตอบแทนต่อสังคมก็คือแม่สอนให้ช่วยเหลือสังคมอย่างที่น้องสนเห็นทุกวันนี้ค่ะ
ครับ
ใช่
นางเอกนางเอก